สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตรงนี้ ดวงที่หมอวางอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นของธาตุลม จะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้ เป็นดวงแรนดอมนะคะ แรนดอมนี้หมอไม่ได้เขียนวันที่ไว้นะคะ ดูได้นะคะ ดูได้ตลอดเลยถ้าคุณกลับมาดูนะคะ ตรงนี้หมอก็เลยบอกวันที่เอาไว้ตรงนี้นะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะ มันคงไม่ไปตรงกับทุกเรื่องราว หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง อะไรดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ และไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณเนาะ เด็กถือไม้เท้า ใบแรกออกมาก่อนเนาะ เด็กถือไม้เท้านี้ช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอ หรือกำลังดีลกับคนอายุน้อยนะคะ ทุกคนตีคู่มานะ นะคะ เห็นไหมมันโยกกัน นะ คุณก็คงมีใจเฉกเช่นเดียวกับเขา ถ้าสองถ้วยขึ้นมาความ ความรู้สึกนี้คุณไม่ได้คิดไปเองนะ เขาก็คงมีใจ แต่มันจะพัฒนาได้มากน้อย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณและไพ่ นะคะ หลายๆใบที่ออกมา แต่ตอนนี้แน่นอนแหละ หมอว่าคุณน่าจะตก ตกหลุมรักหรือมีใจกับใครบางคนนะ อาจจะเป็นคนอายุน้อย นะคะ เด็กถือไม้เท้านี่เป็นใครได้ละ อ่า ใครได้บ้างหนึ่ง คนที่อยู่ใกล้ตัวของคุณ เช่น คุณเคยดีลงานติดต่อประสานงาน คุณอาจจะเจอคนนี้นะคะ คนในบริษัทเดียวกันนะคะ ออฟฟิศใกล้ๆกันอย่างนั้นนะคะ เพื่อนข้างบ้านนะคะ คนละแวกใกล้ๆได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ สอง ไนท์ถือเหรียญ หมอมินอ่านตามไพ่ทุกใบเออที่ออกมานะ ไนท์ถือเหรียญนี้หนึ่งนะคะ อาชีพอะไรบ้าง เป็นแอร์ เป็นสจ๊วตได้ นักขนส่ง นักเดินทาง ทำงานกับชิ้นส่วนรถยนต์ก็ได้นะคะ เป็นความรักทางไกลได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แต่ที่จริงดวงคุณมีเสน่ห์นะ ช่วงนี้ธาตุลม มีคนเข้ามาให้จีบ ให้คุยตรงนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรีบกับความสัมพันธ์นะ ช่วงนี้ The Sun ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณทำนะ หกไม้เท้าเนี่ย เขาหมายถึงชัยชนะที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเรื่องการหน้าที่การงานที่คุณทำมาอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสโดดเด่น มีชื่อเสียง มีคนให้การยอมรับนะคะ ตรงนี้นะ ไพ่ขึ้นมาเนาะ ที่ผ่านมาเราบอบช้ำมาเยอะเนาะ ห้าถ้วย เราเสียใจ เราเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ บางคนเดทออกมาก็คือการจบหรือการห่างออกมาจากใครบางคนก็ได้นะคะ ตรงนี้ The Star นะคะ ช่วงนี้เนาะ ถึงแม้คุณมองว่าธาตุลมเนี่ยสวยนะ หล่อ แต่เขาจะไม่ค่อยแบบอยากสุงสิงกับใครนะคะ ตรงนี้ชอบเก็บตัว แต่ถ้าออกมาแล้วเขาก็จะเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมหรือใครๆที่มองเข้ามานะ หมอเห็นไพ่ตีคู่ใหม่อีกคู่หนึ่งนะคะ หมอเห็นว่าคุณกับใครบางคนนะ ได้อาจจะได้เจอกันในอนาคตหรือบางท่านได้เจอแล้ว สองถ้วยจะเกิดขึ้นได้คุณกับเขาต้องมีใจนะคะ เหมือนเราไม่ได้คิดไปเองข้างเดียวเขาก็ชอบเรา เราก็ชอบเขา แต่พัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะ คุณอาจจะชอบน้อง น้องแมว น้องหมาเหมือนกันก็ได้นะคะ บางคนทำงานเก่งเหมือนกัน ตรงนี้ สิบเหรียญนะคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูง แนะนำพาให้รู้จักได้ด้วยนะคะ ตรงนี้อาชีพอะไรได้บ้างเดอะเดเขาคนนั้นอาจจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูอาจารย์ เป็นแพทย์เป็นหมอได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เดอะซันนะคะ คนนี้โดดเด่นเช่น อยู่ในวงสังคมเขาก็มีหน้าที่การงานโต เป็นดาราถ้าคุณบอกโอ้ยหมอเราจะเจอดาราไม่อาจเขาอาจจะเคยเป็นชื่อเสียงมากน้อยยูทูบเบอร์ดาวมหาลัย หรือในสังคมนั้นๆนะคะ ในวงสังคมทำงาน เขาก็เป็นคนที่โดดเด่นก็ได้นะคะ ตีคู่กลับมามากับคุณเลยนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนสวยคนหล่อคนน่ารักในแบบที่คุณคุณชอบ ถ้าควีนถือถ้วยอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นคนผิวขาวหน่อยๆ ตัวเล็กๆน่ารัก มาดูเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ คุณจะได้เจอใครบ้างนะคะ เพิ่มเติมนะคะ อ๋อหกไม้เท้า คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เอ่ออยู่ที่ไหนสังคมก็ให้การยอมรับนะคะ เขาอาจจะเป็นคนโดดเด่นในวงสังคมเพื่อนก็ได้นะ เห็นไหมนะคะ เจอจากการเดินทางได้ไหมได้ค่ะ เจ็ดเหรียญคนคนนี้เป็นนักอสังหาก็ได้ คนคนนี้นะเป็นคนที่อดทนเก่งนะคะ ตรงนี้ อ่าสองถ้วย หมอมินว่าคุณก็คงมีใจอยากขึ้นมาแล้วหมอว่าคุณน่าจะถ้าถูกจริตกับคลิปหมอนะคะ ชาวธาตุลมช่วงนี้คุณน่าจะรู้สึกดีกับใคร หนึ่งเหรียญเป็นการเริ่มต้นใหม่อาจจะมั่นคงสำหรับคุณนะ ตรงนี้หนึ่งเหรียญธาตุดินกันผสมมังกร ธาตุไฟเมษสิงหโนนะคะ พิจิกลัคนาพิจิกธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและธาตุธาตุดินกันผสมมังกรธาตุเดียวกับคุณ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะได้ด้วยนะมาดูเพิ่มเติมหกถ้วยอาจจะเป็นคนที่รักต่างวัยกับคุณ ช่วงนี้อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าหรืออ่านะคะเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมคนเดิมๆนะคนเดิมๆหมอไม่ได้บอกหมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นแฟนแล้วรักกันเลิกกันไปเป็นคนเก่าเสมอไปนะคะ บางคน สองสาม ปีนี้อาจจะได้คุยกับใครมาอาจจะเป็นคนหน้าเดิมนะหรือไม่ก็คนที่คุ้นเคยคนรู้จักนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ใหม่เอี่ยมนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะไนท์ถือถ้วยนะคะ เจอในสายงานเพื่อนแนะนำให้รู้จัก ช่วงนี้อาจจะมีทั้งคนใหม่และคนเก่าที่จะเข้ามาคนหน้าเดิมๆได้ด้วยนะคะสามไม้เท้านะคะเจอในสายงานที่คุณดีลงานได้ปาหน้าได้คุยได้พูดได้คุยนะคะมันจะเริ่มรู้สึกดีต่อกันก็ได้นะคะ ตรงนี้นะสองไม้เท้า The Star นะคะ คิงถ้วยนะคะคนคนนี้หมอมินว่าเขาอยากมามอบความรักให้คุณเป็นหนึ่งเดียวเห็นไหมคุณเป็นควีนถือถ้วย เราหมอมินว่านะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วนะคะ คุณกับเขาอาจจะรู้สึกว่าเรามีคนของเราบ้างไหมนะคะหมอว่ามีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดคุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน เป็นความรักที่เอื้ออาทรเป็นความรักที่เข้าใจนะคะ ตรงนี้ เป็นความรักที่ผูกพันกันด้วยนะ สิบไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้า แต่ว่าคนคนนี้อาจจะค่อนข้างเป็นคนมีกำแพงก็ได้นะคะ เคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อน นะตรงนี้แต่ความรักนะหมอมินว่าเห็นไหมหกไม้เท้าเนี่ย เป็นไพ่แห่งวิกตอรี่ความสำเร็จ ความรักก็เหมือนว่าได้พูดได้คุยกันทุกวัน นะมีคนรู้จักได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะมีคนให้การต้อนรับนะตรงนี้ พวกคุณทั้งคู่จะมีความรักความเข้าใจกัน มีความรักที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอกันเนี่ย นะเรารู้สึกว่าชอบอะไรคล้ายๆกัน มีความรู้สึกว่าเอื้ออาทรกันหกเหรียญนะคะ สิ่งหนึ่งที่หมอเห็นก็คือมีใจตรงกันด้วยแหละ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไร <laughs> คนคนนี้สี่ไม้เท้า เอ่อ คนคนนี้นะคะ ตกตำแหน่งความคิดนะ สองถ้วย <laughs> นะหมอว่าเขา คิดถึงเรื่องอนาคตการมั่นหมายการแต่งงานหรือไม่ก็สร้างอนาคตร่วมกับคุณ เขาไม่ได้คบกับคุณเล่นๆนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์มองอนาคตข้างหน้า อ่าแล้วหมอมินว่ามีคนมาส่องคุณด้วยนะ นะมีคนแอบสืบแอบส่องคุณด้วย อาจจะเป็นคนเดิมๆนะคะ คิงถ้วยหมอว่าเขามีใจให้คุณนะคะ เขาถือคุณไว้ในมือคนเดียว ความรักครั้งนี้มีหมอว่ามีสองคนนะมีคนอายุน้อย และอายุไล่เลี่ยกับคุณถ้าไม่มากกว่าคุณนิดนึง นะคะก็เท่ากัน มีคนหน้าเดิมๆอยากกลับมาด้วยนะคะทุกคนหมออ่านตามไพ่ด้วยนะ นะคะ The Sun เขามองว่าคุณทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขามีความสุขเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเคยเสียใจมา ก็เลยรู้สึกว่ามีความอึดอัดรู้สึกว่าเขากลัว เหมือนเจ้าสาวกลัวฝนนะคะฉันฉันคือเขาชอบคุณนะเขามีใจให้คุณแต่เขาอาจจะมีความกลัวกลัวกล้าๆ นะคะตรงนี้ เนี่ยมีใจนะคะตรงนี้ อืมแล้วหมอว่ามีคนที่ห่างออกไปอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะ The Emperor นะคนไกลคนต่างชาตินะได้ด้วย เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณทุกวันนะคะทุกคน คนคนนี้นะหมอว่า นะ เนี่ยเขามีใจให้คุณมากนะเขาฝันถึงความรักการมั่นหมายการอยู่การเป็นครอบเป็นครัว แต่ว่าอาจจะเป็นคนเคยเจ็บเคยพังและเสียใจมาก่อนนะคะก็เลยรู้สึกว่า มันมีความกังวลอยู่ในตัวนะคะตรงนี้แล้วหมอมินก็พูดถึงอีกว่ามีคนเดิมๆอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะหมออ่านตามไพ่นะคะ คนที่อาจจะเคยอยู่กับคุณเป็นครอบครัวกันมาก่อน เคยแต่งงานหรือไม่ก็มีลูกด้วยกันหรือไม่ก็คือคุณเคยเติมเต็มและอบอุ่นให้เขาเขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจด้วยนะ มาถามมาดู เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ตรงนี้ด้วยนะ มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณ คุณเป็นความหวังใหม่ที่เขาอยากนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ The Star King เหรียญนะคะ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณทุกวันเลย นะสองไม้เท้า เขาเขารักคุณนะคะทุกคน นะคะอาจจะมีคนแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่ด้วย เขาชอบคุณเขาตกหลุมรักคุณเลยแหละ คุณดูนะไพ่ขึ้นมา เหมือนคนที่อยากแต่งงาน นะอยากมีครอบครัวมองถึงอนาคตร่วมกับคุณ คือเขาอาจจะคิดไปไกล แต่หมอว่านะคะ ดีกว่าคนที่คิดว่าเออคบเล่นๆฉาบฉวยไปวันๆ เขาคิดแบบนี้การกระทำพฤติกรรม เขาจะใส่ใจนะคะ ความรักแต่เหมือนคุยกันทุกวันมองอนาคตร่วมกับคุณ แต่ค่อยเป็นค่อยไป นะคุยกันทุกวันแต่มีเป้าหมายนะ คนคนนี้ นะแล้วอีกอย่างหนึ่งหมอว่าคนเก่าสองคุณเขาอยากพูดอยากคุยโดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ด้วยกันเป็นแฟน นะคะแล้วก็เป็นครอบครัวแล้วด้วยนะคะตรงนี้อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีก คนที่คุณเคยห่างออกไปจบไปด้วยเนี่ย มาดู action กันบ้างค่ะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Knight ถือถ้วยนะคะคุณต้องการความรัก นะ คุณต้องการความรักที่เอื้อเฟื้อ มีคนอายุน้อยเข้ามาจริงด้วย นะ The World นะคะ King ถือไม้เท้า อืม The Empress นะ The Judgment The Emperor นะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์หนึ่งไม้เท้า อ่านะคะ หมอเห็น Emperor ตีคู่มากับ Empress ที่จริงมันมีคู่ขึ้นมา King กับ Queen ถือไม้เท้าตรงนี้นะคะทุกคน ไพ่ตรงนี้หมายถึงการบ่งบอกการสัญญาณ การมาของคนที่เป็นคู่แท้ของคุณ นะคะ ไพ่ตรงนี้คุณจะรู้สึกผูกพันกันเหมือนเคยเจอกันมาแต่อดีตภพชาติ แต่อย่าลืมว่าคนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะแต่ว่าหมอว่าคุณจะต้องได้เลือกแล้วเพราะว่าหมอเห็นมีเข้ามาอาจจะบางท่านมีสองคน บางคนมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ นะอายุบางคนมีทั้งอายุน้อยและอายุที่ไล่เลี่ยกับคุณหรือมากกว่าคน นะคะตรงนี้ขึ้นมา ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักที่พร้อมที่จะให้ และได้รับพอๆกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่อุปถัมภ์คุณด้วย คนคนนี้เขาไม่ได้รักอย่างเดียวนะคะ เขาจะทำและสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณด้วยนะ ตรงนี้นะคะ เขาจะทำให้คุณเห็น ถ้าคุณเจอสายที่เขาทำงานเก่งทำงานมาก อย่าลืมนะคะ เขาก็หวานเป็นเห็นไหมถือดอกไม้อยู่ในมือ และสิ่งหนึ่งที่หมอมินจะพูดด้วยก็อาจจะมีคนหน้าเดิมๆกลับเข้ามาง้อคุณด้วยด้วย นะคะ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายให้คุณนะคะ ไพ่จะแนะนำอย่างไร คุณต้องการการเริ่มต้นใหม่นะคะ Judgment นะมีคนที่ ไปแล้วไม่ได้ดีนะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่อย่างโดดเดี่ยวและอย่างเหงามาก แต่ตัวคุณเป็นไงอะคุณเป็น The Sun คุณสวยแล้ว คุณดูดี คุณหล่อ คุณมีความมั่นใจ คุณคุณมีเสน่ห์แล้ววันหนึ่งเขาก็อยากได้เราคืน นะคะ ไพ่ออกมาทุกใบหมอจะอ่านให้นะ ทั้งที่มัน ดูเรื่อง นะจะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้นั่นแหละค่ะ แต่อะไรที่ออกมาไพ่มันก็มี เจ็ดสิบแปด ใบค่ะทุกคน นะคะตรงนี้ คุณจะมีความรักที่ลึกซึ้งและเข้าใจกัน หมายถึงความรักที่มาจากก้นบึ้งของหัวใจ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะที่อบอุ่น เป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่ผูกพันกันมาแต่อดีตภพชาติ แล้วคนหน้าเดิมๆนะคะ ได้ด้วยนะ เขาเหงามากๆ มีโอกาสกลับเข้ามา เหมือนรอโอกาสรอจังหวะ คนที่มีอีโก้ คนที่มีทิฐิที่ผ่านมา หรือไปแล้วไม่ได้ดีไปรับผลของการกระทำของเขา ไม่มีใครดีที่สุดเท่าคุณกลับมา แต่คุณอยู่ได้แล้วนะคะ คุณมีคนใหม่ พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะให้ความรักความมั่นคงกับคุณได้ด้วย แล้วเขาก็โผล่มานะ มาอ่านให้ฟังให้หมด ตามไพ่นะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมีในดีไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ